Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only.
สวัสดีครับ ผมเซลแมนนะครับ ที่ปรึกษาการขายอีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยนะครับสำหรับคันที่พามารับชมคันนี้เป็น 4 ประตูยกสูงนะครับ 2.2 เกรด ZP เกียร์ออโต้นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยสำหรับ 2.2 Max Force ตัวนี้นะครับ รถเพิ่งลงมาถึงและทำการตกแต่งให้ลูกค้าทันทีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ราคาขายที่ 171,000 บาทสำหรับสีขาวมุก มีทั้งหมด4สีนะครับ อีก 3 สีก็จะเป็นสีดำ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็เป็นสีเทาเอลบูทนะครับ สีเทาตัวใหม่นั่นเองนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ทาง isuzu นะครับการันตีนะครับว่าออกตัวนะครับดีขึ้น 56% นะครับสำหรับเครื่อง 2.2 ตัวนี้และประหยัดน้ำมันขึ้นถึง 10% เลยนะครับจากเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมกันนะครับ ว่ามีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างและสเปครถของ ZP เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะ เปรียบเทียบให้กับเป็นเกรด Z นะครับที่คนนิยมออกกันว่า Z กับ ZP เนี่ยมีความแตกต่างตรงไหนบ้างนะครับคันนี้นะครับเป็นลูกค้าช่องทาง TikTok นะครับพี่อุภาพรนะครับทำการโอนจองออนไลน์เข้ามาจากจังหวัดชัยภูมิและสั่งให้ตกแต่งแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะทำการส่งมอบแล้วขึ้นรถสไลด์ไปส่งถึงหน้าบ้านนะครับลูกค้าท่านใดมองหาหรือสนใจก็แจ้งเข้ามาได้ครับแต่งแบบนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับคันนี้นะครับเกรด ZP เนี่ยไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ Bi-LED พร้อมไฟเลี้ยวและไฟ daylight เนี่ยในโคมเดียวกันในส่วนของด้านบนนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED นะครับเกรด Z และเกรด ZP เนี่ยจะได้ไฟตัดหมอกแบบ LED ทำการใส่ชุดแต่งเพิ่มเติมนะครับเป็นชุดแต่งจาก S Sporty นี่นะครับ ติดตั้ง ในส่วนของสเกิร์ตด้านล่างนะครับชิ้นเต็มแบบนี้ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมสีเทาและสีแดงตัดกันเข้ามานะครับมีสีดำในส่วนของตรงนี้เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ กระจังหน้าเนี่ยลูกค้า ต้องการเป็นสีดำล้วนนะครับอันนี้สั่งทำให้เป็นพิเศษนี่ครับ ด้านหน้าเต็มๆนะครับ คันนี้เป็นตัวยกสูงเกรด ZP นะครับ มีซุ้มล้อด้านข้างนะครับเป็นสีดำด้าน พร้อมล้อแม็กขอบ 18 นะครับ ยาง 265 60 ขอบ 18 ทั้ง 4 ล้อใส่น็อตล้อเดิมนะครับพร้อมครอบเบรกเป็นสีดำสเปคเดียวกันทั้ง 4 ล้อนะครับ พร้อมบันไดข้างจากโรงงานติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับมีสเกิร์ตสีดำตรงนี้ติดตั้งเข้าไปด้วยนะครับ ด้านบนก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับติดตั้งเพิ่มเติมพร้อมครอบกระจกมองข้าง กระจกมองข้างของเกรด ZP เนี่ยจะเป็นแบบ LED นะครับ สามารถปรับและพับไฟฟ้านะสำหรับเกรด Z และ ZP เนี่ยสามารถปรับและพับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ที่ปัดน้ำฝนด้านหน้านะครับเป็นแบบชิ้นเดียวกันพร้อม มีน้ำอยู่ตรงนี้นะครับฉีดน้ำตรงนี้ได้เลย จะมีในเฉพาะเกรด Z ขึ้นไปนะครับนี่ครับ เสาอากาศก็จะอยู่ด้านหน้านะครับอันนี้ก็ ใส่ชุดแต่งครอบเข้าไปนะครับ ติดตั้งกันสาดเรียบร้อย มือเปิดประตูสำหรับ ตัวยกสูงทุกรุ่นก็จะเป็นโครเมียมนะครับ แต่ความพิเศษของเกรด ZP ที่แตกต่างกับเกรด Z เนี่ยก็คือว่าจะมีปุ่มตรงนี้นะครับสามารถล็อกและปลดล็อกได้นะครับเพียงแค่กดไปที่ปุ่มนี้นะครับสำหรับเกรด ZP เนี่ยจะได้เป็นกุญแจแบบ Genius Entry นะครับคือกุญแจอัจฉริยะพร้อมระบบป้องกันการขโมยนะครับนี่ครับ จะมีในเกรด ZP ขึ้นไป เดี๋ยวผมเข้าไปในด้านในรถเดี๋ยวเอากุญแจให้รับชมนะครับ ในส่วนด้านหลังนะครับสำหรับ4ตัวยกสูงทุกรุ่นเนี่ยก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED แบบนี้นะครับ ไฟเบรกและไฟหรี่จะเป็น LED แต่ในส่วนของไฟเลี้ยวและไฟถอยเนี่ยยังเป็นหลอดธรรมดานะครับ ก็จะมีโลโก้ต่างๆนะครับสำหรับ ความพิเศษตรงนี้ก็คือว่าที่บอกรุ่นว่าเป็น ZP ก็คือตรงนี้เลยครับ พร้อม 2.2 Max Force รุ่นใหม่ล่าสุด กันชนท้ายนะครับ built-in สีเดียวกับตัวรถ นี่นะครับ built-in เป็นชิ้นเดียวกันครับ สามารถขึ้นลงได้สะดวกสบายเพียงแค่เหยียบด้านล่างนะแล้วขึ้นมาด้านบนตรงนี้ก็สามารถขึ้นไปด้านหลังได้สบายๆเลยครับ มือเปิดกระบะท้ายจะเป็นแบบ โครเมียมครับ พร้อมกล้องมองหลัง ตรงนี้ติดตั้งนะครับ เป็นชุดล็อก ชุดล็อกในส่วนของกระบะท้ายให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ ป้องกันรุ่นนี้ไฟจะหายกันเยอะนะครับ แต่อันนี้ผมติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อย นี่ครับ เดี๋ยวไปรับชมภายในกันนะครับ นี่นะครับเป็นกุญแจของเกรด ZP นะครับ เกรด Z เนี่ยก็จะเป็นกุญแจแบบเสียบต้องเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ แต่ ZP จะเป็นปุ่มกดสตาร์ทพร้อมกุญแจอัจฉริยะนะครับ Genius Entry นี่ครับมีล็อกปลดล็อกนะครับ แล้วก็ เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับสำหรับเกรด ZP ขึ้นไป มีกุญแจมาให้ 2 อันแบบนี้ ในส่วนของแผงประตูจะเน้นเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลย เดินตะเข็บมาให้สีเทานะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นบุนุ่มมาให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ ติดตั้งฟิล์มเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นในการปรับนะครับ ปรับไฟฟ้า ปรับและพับไฟฟ้านะครับ จะมีออโต้มาให้แค่1บาน อันนี้เปิดได้4บานนะครับมีออโต้แค่1บานเท่านั้น ในส่วนของการติดฟิล์มนะครับ คันนี้ผมติดตั้งเลือกติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกวอล์กนะครับ ความเข้มเนี่ยบานหน้าอยู่ที่ 40% นี่นะครับ ส่วนบานคนขับและคนนั่งเนี่ยอยู่ที่ 60% นะครับ นี่นะครับ 60% ในส่วนของบานหลัง นี่ครับ อันนี้อยู่ที่ 80% ลูกค้าต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็ขับกลางวันกลางคืนสบายนะครับ ก็เลยจัดมาเป็นแบบนี้นะครับ ติดตั้งให้ได้ครับ คือลูกค้าขอแค่บอกมาครับ จัดให้ได้หมดครับ ในส่วนของเบาะเนี่ยตั้งแต่ตัว Z ขึ้นมานะครับ จะเป็นเบาะหนังทุกรุ่นนะครับ แต่ ZP เนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านี่ครับ ปรับได้ 8 ระดับนะครับ ก็คือว่ามีเอนนี่ครับเอน แล้วก็เดินหน้าถอยหลัง เลื่อนด้านหน้านะครับนี่ครับ ด้านหน้าสามารถเลื่อนขึ้นลงได้ แล้วก็ด้านหลัง อันนี้ก็คือว่ายกเบาะขึ้นลงครับ ปรับได้8ระดับเฉพาะ ฝั่งคนขับเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นเบาะ หนังคูแม็กนะครับ กระจายความร้อนได้ดี แม้จอดกลางแดดนะครับ สำหรับพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง นะครับพร้อม multifunction นะครับ ควบคุมหน้าจอ สำหรับ ZP เนี่ยความพิเศษก็คือว่าจะมีหน้าจอขนาด 9 นิ้วนะครับ ในเกรด Z เนี่ยจะเป็นขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเช่นเดียวกันนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นส่วนของ Cruise Control และตรงนี้ด้านล่าง 3 จุดจะเป็น ปรับหน้าจอนะครับแบบใหม่นะครับ พร้อมหน้าจอ MID ตรงกลางเนี่ยขนาด 7 นิ้ว เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ชมนะครับ นี่ครับ เป็นสไตล์หน้าตาครับประมาณนี้นะครับ คันนี้นะครับติดตั้งนะครับเป็นล็อกเทคให้ลูกค้านะครับอยู่ด้านล่างเป็นล็อกเทคตัดสตาร์ทครับเมื่อทำการล็อกแล้วเนี่ยจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ แล้วก็เหยียบเบรกไม่ได้ รุ่นเกียร์ออโต้รุ่นนี้ต้องเหยียบเบรกถึงจะสตาร์ทติดนะครับ อันนี้เปิดฝาโป้เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ในส่วนด้านบนก็จะเป็นในส่วนปรับระดับไฟหน้า ปิดระบบป้องกันเสียงการทรงตัวนะครับ แล้วก็เป็นปุ่ม regen นะครับ ปุ่มรุ่นใหม่ๆต้องมีการกด regen นะครับ แต่ว่า ระบบของ isuzu เนี่ยก็มีการ ทำงานให้เองอัตโนมัตินะครับลูกค้าสามารถเลือกกดเองได้นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มเมื่อกรณีที่เราจอดรถนานๆตอนติดไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยครับเครื่องยนต์จะดับไปการแตะคันเร่งเนี่ยรถก็จะสตาร์ทติดขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ แต่เกิดลูกค้าท่านใดไม่ชอบเนี่ยสามารถกดปิดได้นะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ ในส่วนของฝั่งคนขับนะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นแดชบอร์ดบุนุ่มมาให้นะครับ ตรงนี้เกรด Z ก็จะเหมือนแบบนี้เลย นะครับ นี่ครับปุ่มกดสตาร์ทที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ ความแตกต่างนะครับ ของเกรด Z กับเกรด ZP ก็คือปุ่มกดสตาร์ทครับ หน้าจอขนาด 9 นิ้ว แล้วก็ ในส่วนของการควบคุมแอร์นะครับ สำหรับแอร์ตรงนี้นะครับ สามารถแยกอิสระซ้ายขวาได้นะครับ เป็นแอร์อัตโนมัติ พร้อมรองรับนะครับ การกรองฝุ่น PM 2.5 นะครับสำหรับ PM 2.5 เนี่ย isuzu มีมาให้ทุกรุ่นเลยนะครับ นี่ครับเป็นเกียร์อัตโนมัติตัวใหม่นะครับ เครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ 2.2 Max Force ครับ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 163 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะครับ อย่างที่แจ้งไป isuzu เคลมไว้ว่า เครื่องยนต์ตัวใหม่นี้นะครับประหยัดกว่า 1.9 อยู่ที่ 10% นะครับ แล้วก็ออกตัวดีขึ้นถึง 56% นะครับ สำหรับ ลูกค้าท่านใดมองหาหรือสนใจลองมาลองขับดูก่อนได้นะครับ ตรงกลางนี้นะครับ ก็มีช่องวางแก้วเบรกมือจะเป็นแบบดึงอยู่นะครับ แล้วก็ช่องใส่ของ ตรงกลางนะครับ แบบนี้ ด้านบนก็ กระจกมองหลังนะครับ ก็เป็นแบบธรรมดาอยู่สามารถตัดแสงได้โดยการดันตรงนี้เข้าไปนะครับ ด้านบนทั้งหมดจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับสำหรับเกรด Z ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีลำโพงมาให้ทั้งหมด 8 จุดนะครับ รอบคัน อันนี้ก็เป็นไฟหน่วงเวลาพร้อมกับที่ใส่แว่นนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับด้านหน้าตรงนี้นะครับ ถ้าท่านใด อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ส่วนด้านหลังก็แผงประตูเหมือนด้านหน้าเลยนะครับ มีที่จับตรงนี้นะครับ เน้นโทนดำทั้งหมดเลยเป็นเบาะหนัง มีแอร์ด้านหลังนะครับ พร้อมช่องชาร์จ USB ตรงนี้จะเป็น Type C แล้วนะครับ รุ่นใหม่จะเป็น Type C มาให้ ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่เนี่ยสามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นลูกค้าอย่างที่แจ้งไปนะครับพี่อุภาพรนะครับโอนจองมาจาก TikTok เนี่ยก็จังหวัดชัยภูมิ สั่งให้ทำรถแบบนี้เลยนะครับมีไฟแนนซ์วิ่งไปหาถึงบ้านนะครับ ที่จังหวัดชัยภูมิเลย แล้วก็ รถเนี่ย จะขับไปส่งลูกค้ามารับเอง หรือว่าจะขึ้นรถสไลด์อะไรก็สามารถคุยรายละเอียดกันได้นะครับ แต่งแบบไหนอะไรยังไงก็ จัดให้ครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีการส่งมอบอะไรเงี้ยผมก็จะมาถ่ายคลิปแบบนี้ให้รับชมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็สรุปอีกทีนึงนะครับสำหรับเกรด Z เนี่ยกับ ZP เนี่ยความแตกต่างกันนะครับ ภายในก็หลักๆก็จะเป็นพวกเบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้านะครับกุญแจอัจฉริยะ Genie Entry ปุ่มกดสตาร์ทหน้าจอขนาด 9 นิ้วนะครับ หมายถึงว่าหน้าจอ ในการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ ตรงนี้เป็นไร้สายด้วยเป็น 9 นิ้วนะครับ นี่ครับ 4 ประตูยกสูง 2.2 เกรด ZP เกียร์ออโต้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เกียร์เดินหน้า 8 สปีด ลูกค้าท่านใดมองหาสนใจ ทักเข้ามาสอบถามได้ครับ มีการอัปเดตทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok นะครับ เข้าไปรับชมได้นะครับ ชื่อเดียวกันหมดนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อีซูซุบางบอนเซลแมนนะครับ สวัสดีครับ